إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حياكم الله جميعا أيها الإخوة الفضلاء، وطبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. وأسأل الله الكريم جل وعلا الذي جمعنا في هذا البيت الطيب المبارك أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء وإمام النبيين في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك ومولاه. ฮะดีรีนผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่าน อีกไม่กี่วันหลังจากนี้นะครับวันนี้วันศุกร์ที่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เป็นวันที่ตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่ชาวโลกต่างยกย่องว่าเป็นวันแห่งการแสดงความรัก เป็นวันที่ทั้งโลกหรือชาวโลกเรียกว่าวันดังกล่าวเป็นวันวาเลนไทน์ที่เรารู้จักกันในปฏิทิน ของเราหรือประเทศของเรา ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีมุสลิมจำนวนไม่น้อยที่วันนี้ เมื่อวันดังกล่าวได้มาเยือนเมื่อวันดังกล่าวได้มาถึงพวกเขามีความปิติยินดี และก็พร้อมที่จะเข้าร่วมในวันดังกล่าว อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเขายังไม่รู้ถึงที่มาที่ไปของวันวาเลนไทน์ ในฐานะที่เราเป็นมุสลิม บางครั้ง การที่เราจะร่วม วันสำคัญ วันหนึ่งวันไหนหรือวันวันใดวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปศึกษาดูว่าวันดังกล่าวนั้นเราในฐานะที่เป็นมุสลิมที่มีอะกีดะห์ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถที่จะเข้าร่วมได้หรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าเรากลับไป ศึกษาถึงที่มาที่ไปของวันวาเลนไทน์ ซึ่งทุกปีที่มีการจัดตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ มันจะมีข้อสันนิษฐานถึงประวัติความเป็นมาของวันวาเลนไทน์อยู่ประมาณ สองสาม ข้อด้วยกัน หนึ่งในนั้นวันวาเลนไทน์เป็นวันที่มีการเฉลิมฉลองเพื่อรำลึกถึงพระเจ้า คูเปอร์ลุสนะครับซึ่งเป็นพระเจ้าของโรมันโบราณในอดีต ที่ได้นะครับมีการเฉลิมฉลองในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีการเกี่ยวโยงกับ เซนต์วาเลนไทน์ซึ่งเป็นชาวคริสต์ ที่ถูก นะครับประหารชีวิตหรือผู้ที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นที่ชาวคริสเตียนเขาได้ นะครับได้ได้ให้ความสำคัญและก็เสียชีวิตในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ เซนต์วาเลนไทน์หรือวันวาเลนไทน์เป็นวันที่ชาวคริสต์ ยกย่องว่าเป็นวันแห่งความรัก ซึ่งเซนต์วาเลนไทน์ถูก ประหารชีวิตในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีคริสต์ศักราชสองร้อยเจ็ดสิบด้วยกัน ทั้งหมดเหล่านี้คือข้อสันนิษฐานเบื้องต้นที่บ่งบอกถึงที่มาที่ไปของวันวาเลนไทน์ แต่ถ้าหากว่าทั้งหมดเหล่านี้ ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งที่มันถูกต้องและก็เป็นความจริง ที่ได้บอกถึงที่มาที่ไปของวันวาเลนไทน์แน่นอนว่าในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเราสามารถตอบได้เลยว่าไม่อนุญาตให้กับมุสลิมคนใดคนหนึ่งเข้าร่วมในวันสำคัญดังกล่าว เพราะศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สอนและสั่งใช้ให้เราเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว และเป็นศาสนาที่ห้าม ไม่ให้เราในฐานะที่เป็นมุสลิมมีการปฏิบัติ ตั้งภาคีหรือชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะคำกะลิมะชานะที่เรากล่าวอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คือการที่เรากำลังยืนยันว่าพระเจ้าของเราที่แท้จริงคือเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่ในคำกล่าวนี้ก็เป็นการปฏิเสธเช่นเดียวกันคือการปฏิเสธว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรแก่การเคารพภักดียกเว้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดอย่างมากมายในหลายที่หลายอายะห์ในกุรอาน วะอ์บุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอาและสู่เจ้าจงอิบาดัตต่ออัลลอฮ์จงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวและจงอย่าได้ทำการชิริกจงอย่าได้ทำการภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นเป็นสิ่งที่เราในฐานะที่เป็นมุสลิมจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่า มันจะมีสิ่งใดบ้างที่สามารถทำให้กะลิมะตุชชะฮาดะห์ของเราเนี่ยเสียไป ดังนั้นถ้าหากว่า วันวาเลนไทน์มันไปเกี่ยวข้องกับการรำลึกถึงพระเจ้าของโรมันโบราณในอดีตแน่นอนว่าเราในฐานะที่เป็นมุสลิมไม่สามารถที่จะไปยุ่งเกี่ยวข้องได้เลย และถ้าหากว่ามันไปเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ เซนต์วาเลนไทน์ที่ชาวคริสเตียนพยายามที่จะยกยกย่องว่าเป็นบุรุษที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น และถูกประหารชีวิตในปีที่สองร้อยเจ็ดสิบคริสต์ศักราช ก็เช่นเดียวกันเราในฐานะที่เป็นมุสลิมก็ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้เช่นเดียวกัน เพราะศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เอกเทศศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ครบสมบูรณ์แบบโดยที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับศาสนาอื่น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในชัดเจนว่าละกุมดีนุกุมวะลียดีน และศาสนาของพวกเจ้าก็คือศาสนาของพวกเจ้าในขณะที่ศาสนาของเราก็คือศาสนาของเรา ดังนั้นศาสนาอิสลามมีกรอบอย่างชัดเจนว่าเราสามารถปฏิบัติอะไรบ้างและไม่สามารถที่จะปฏิบัติอะไรบ้าง ดังนั้นทั้งหมดเหล่านี้คือข้อสันนิษฐานที่ว่ากันว่าวันวาเลนไทน์ดังกล่าวที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรและเป็นข้อพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าเราในฐานะที่เป็นมุสลิมไม่สามารถที่จะเข้าร่วมในวันดังกล่าวได้อย่างแน่นอน ฮะดีรีนพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่าน วันวาเลนไทน์ที่ทุกปีที่มันมีเกิดขึ้น มีมุสลิมจำนวนไม่น้อยที่เข้าร่วมในวันดังกล่าว มีความสุขมีการเฉลิมฉลองเช่นเช่นกับคนคนต่างศาสนาอื่น แต่เราสามารถบอกได้เลยว่าวันนี้สิ่งที่เราเป็นห่วงลูกหลานของเรา กับการที่พวกเขายอมที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับวันดังกล่าว นะครับซึ่งเราสามารถพูดได้เลยว่าวันดังกล่าวเป็นวันแห่งการหรือเป็นเทศกาลของการซีนา วันนี้เราชัดเจนว่าสังคมพยายามรณรงค์ ที่จะให้คู่ที่เป็นแฟนกันสามารถที่จะแสดงความรักซึ่งกันและกันในวันดังกล่าว และนำซ้ำเทศกาลดังกล่าวนั้นอาจจะนำไปสู่การซีนาหรือการผิดประเวณี แน่นอนว่าในศาสนาอิสลามการซีนาการผิดประเวณีเป็นสิ่งที่ ร้ายแรงและเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงทรงโกรธกริ้วมากที่สุดพระท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวใน Hadith ที่รายงานโดยบุคอรี มามินชัยอินอัฆยรุอิลัลลอฮิมินัซซินาไม่มีสิ่งใดหรือไม่มีความผิดใดๆอีกแล้วในโลกดุนยานี้ที่บ่าวคนหนึ่งทำผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาโกรธกริ้วมากที่สุดมากไปกว่าการที่บ่าวคนหนึ่งผิดประเวณี บ่าวคนหนึ่งที่ทำการซีนาเพราะอิสลามได้กล่าวชัดเจนว่าแม้กระทั่งการเข้าใกล้ซีนานี่อิสลามได้ห้ามไว้แล้ว วะลาตักรบุซซินาอินนะฮูกานะฟาฮิชะตันวะซาอะซะบีลา และสู่เจ้าจงอย่าได้เข้าใกล้กับการซีนาแค่การเข้าใกล้ซีนาเป็นสิ่งที่ฮารอมแล้วในศาสนาอิสลามแล้วนับประสาอะไรกับการที่คนคนหนึ่งทำความผิดด้วยกับการซีนาเป็นที่ชัดเจนว่าการซีนาเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกริ้วมากที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อใดก็ตามที่การซีนาที่มันเกิดขึ้นอย่างง่ายดายตามที่สังคมวันนี้ต้องการรณรงค์ให้มันเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย แม้กระทั่งในหมู่ผู้ที่เป็นเยาวชนมุสลิมในวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าการซีนาเกิดขึ้นอย่างง่ายดายมากๆเกิดขึ้นอย่างง่ายดายมากๆและเมื่อใดก็ตามที่มีการซีนาแพร่หลายอย่างมากมายในสังคม เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อนั้นลูกที่เกิดจากการซีนาก็ย่อมจะต้องมีการแพร่หลายมากมายเช่นเดียวกันในสังคม โดยเหตุนี้เองมีคนกล่าวว่าทุกปีที่มีการเฉลิมฉลองแสดงความรักของคู่รักคู่หนึ่งหรือคู่ใดคู่หนึ่งในวันวาเลนไทน์นี่สามารถนับได้เลยว่าเก้าเดือนหลังจากนี้นี่ก็จะมีเด็กทารกที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย นำซ้ำอาจจะมีเด็กทารกที่ถูกทอดทิ้ง เด็กทารกที่ถูกทิ้งในถังขยะเนื่องด้วยกับวัยรุ่นสมัยนี้ที่มีการผิดประเวณีมีการซินาในสภาพที่ตัวเองเนี่ยไม่พร้อมที่จะดูแลรับผิดชอบลูกของตัวเองที่คลอดออกมาจากการตั้งครรภ์ และเมื่อใดก็ตามที่ลูกซินาที่มันมันมีเยอะแยะมากมายแพร่หลายในสังคม เมื่อนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าบทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอาจลงมาสู่สังคมดังกล่าวนั้นเช่นเดียวกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว ใน Hadith บทหนึ่งที่รายงานโดยอัลอิมามอะห์มัดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตะซาลุอุมมะตีบิค็อยรินมาลัมยัฟชูฟีฮิมวะลาดุซซินา ประชาชาติของฉันจะยังคงอยู่ในสภาพที่ดีงามตราบใดที่ไม่มีการเผยแพร่ไม่มีการแพร่หลายซึ่งทารกที่เกิดจากการซินา ฟะอิซาฟะชาฟีฮิมวะลดุซินา แต่เมื่อใดก็ตามที่สังคมใดสังคมหนึ่งมีการแพร่หลายอย่างมากมายซึ่งทารกเด็กลูกที่เกิดจากการซินาที่มันแพร่หลายในสังคมเนี่ยฟะยูชิกุลลอฮ์ฟะยูชิกุอัยยะอุมมะฮุมุลลอฮุบิอิกาบิน ใกล้แล้วที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานบทลงโทษให้กับสังคมดังกล่าว ดังนั้น เมื่อใดก็ตามที่ การซีนาแพร่หลายสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายตามมานั่นก็คือลูกที่เกิดจากการซีนา และเมื่อใดก็ตามที่มีการแพร่หลายซึ่งการซีนาที่แพร่หลายลูกที่ซีนาที่มันเกิดขึ้นอย่างเยอะแยะมากมาย บทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะถูกประทานลงมาซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งในบทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทาน โรคระบาดหรือลงโทษสังคมด้วยกับการลงมาซึ่งโรคระบาด โรคระบาดที่มันจะฆ่าชีวิต ทุกสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ที่มีอยู่ในโลกดุนยานี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ซึ่งมันไปเกี่ยวข้องกับซีนาได้อย่างไร มันเกี่ยวข้องกับซีนาเพราะมันมีกล่าวชัดเจนจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสมือนว่านบีนี่พยากรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าสังคมใดก็ตามแต่ที่มีการซีนาเยอะแยะมากมายเนี่ย โรคระบาดอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้กับสังคมนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวใน Hadith ที่รายงานโดยอิบนุมาญะห์ ลัมตัซฮาริลฟาฮิชะตุฟีกอมินกัตตุนฮัตตายุลินูบิฮา จะไม่เกิดขึ้นซึ่งการซีนา ในสังคมใดสังคมหนึ่งจนกระทั่งการซีนานั้นเป็นสิ่งที่รับได้ในสังคมวันนี้เราลองคิดใคร่ครวญดูว่าการซีนาในสังคมของเราในวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่รับได้หรือเปล่า วันนี้ผู้ใหญ่ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่วันนี้เราเห็นคนหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ไปไหนด้วยกันเข้าโรงแรมด้วยกันหรือไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยเราเคยคิดสงสัยไหมว่าแต่งงานกันแล้วยังแล้วเราคิด รู้สึกในจิตใจของตัวเองหรือเปล่าว่าวันว่าวันนี้เนี่ยการซีนาหรือลูกหลานของเราเนี่ยมันตกหลุมอยู่กับการซีนาอย่างง่ายดายและเราซีเรียสกับมัน ท่านนบีบอกว่าถ้าหากเมื่อใดก็ตามเนี่ยฮัตตายุลินูบิฮา มันกระทำกันอย่าง จางแจ้งโดยที่ไม่ต้องปกปิดใดๆอีกแล้วเนี่ย ฟะอิซาฟะชาฟีฮิม อัลเอาจา ยกจนกระทั่งอัลลอฮ์อิลลา ฟะชาฟีฮิมอัลตออูนวัลเอาจา ยกเว้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานลงมาซึ่งโรคระบาดให้กับพวกเขา อัลลตีลัมตะกุนมะฎัตฟีอัสลาฟิฮิมซึ่งโรคระบาดนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคสมัยก่อนหน้านี้ นั่นคือบทลงโทษที่วันนี้เราสามารถเชื่อมโยงได้เลยว่าการซินากับโรคระบาดมันมีความสัมพันธ์กัน โรคระบาดที่มันเกิดขึ้นในสังคมโลกในวันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่ามันคือบทลงโทษหนึ่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกลงถูกประทานลงมาเนื่องด้วยกับความผิดอย่างหนึ่งที่มันแพร่หลายในสังคมนั่นก็คือการผิดประเวณีหรือการซินา พี่น้องผู้ร่วมละหมาดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่าน วันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าการซินาเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เกิดขึ้นอย่างง่ายดายมากๆจนกระทั่งบางครั้งเราในฐานะที่เป็นผู้ปกครอง ในฐานะที่เป็นพ่อในฐานะที่เป็นแม่เราตามไม่ทันลูกๆของเรา วันนี้เรากล้าบอกตรงนี้ประกาศตรงนี้เลยว่าวันนี้ในโลกออนไลน์มีมุสลิม หรือมุสลิมะของเราเนี่ยประกาศขายตัวอย่างง่ายดายด้วยกับการยอมแลกเงินในจำนวนที่น้อยนิดเท่านั้นเอง อาจจะด้วยกับต้องหาเงินใช้ของแพงๆใช้ของแบรนด์หรืออาจจะด้วยกับการที่จะต้องแลกกับการจ่ายค่าเทอมที่มันแพงหรืออะไรก็ตามแต่แต่วันนี้มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนอยู่แล้ว ในอดีตเราเคยได้ยินการบรรยายจากโต๊ะครูคนไหนเขาบอกว่ามุสลิมสามจังหวัดมีการขายบริการมีการขายตัวเราไม่เราเจ็บใจแต่เราไม่เจ็บใจเท่ากับทุกวันนี้ที่มันมีประกาศอย่างชัดเจนในโลกโซเชียลมีเดีย วันนี้ลูกหลานของเราอยู่ตรงไหน วันนี้เราในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอยู่ตรงไหนกับการแก้ปัญหาตรงนี้ซินา วันนี้เราเห็นในช่วงที่มีการปิดเทอมวันนี้วันตรุษจีนมีการปิดเทอมมีการไม่มีการเรียนการสอนแต่วันนี้ลูกหลานของเราลูกสาวของเราเนี่ยอยู่นอกบ้านมากกว่าอยู่ในบ้าน แล้วเราในฐานะที่เป็นพ่อวันนี้เราต้องถามว่าเรามีความรู้สึกห่วงแหนต่อลูกสาวของเรามากแค่ไหน ทุกครั้งที่ลูกสาวของเราจะออกจากบ้านเราเคยถามหรือเปล่าว่าจะไปไหน ทุกครั้งที่ลูกสาวของเราเนี่ยจะออกจากบ้านเราเคยเช็คหรือเปล่าตรวจสอบหรือเปล่าว่าลูกสาวของเราเนี่ยแต่งแต่งกายเนี่ยเรียบร้อยปกปิดเอารัดดีไหม ค่ำคืนไหนที่ลูกสาวของเรายังไม่อยู่ในบ้านเราเคยคิดที่อยากจะถามว่าลูกสาวของเราเวลานี้เวลากลางคืนนี้อยู่ตรงไหนทำไมยังไม่กลับบ้าน นี่เป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ปัญหาร่วมกัน ดังนั้นวันนี้แน่นอนที่สุดว่าเยาวชนของเรากำลังเสพ เสพวิถีชีวิตที่ไม่ใช่วิถีชีวิตอิสลาม วิถีชีวิตที่มาจากวิถีชีวิตของชาวตะวันตก ที่เขาคิดร้ายกับคนที่เป็นเยาวชนมุสลิม ท่านนบีได้กล่าวเตือนไว้แล้วว่าละตัตตบิอุนนะซุนะนะมันกับละกุมชิบรันบิชิบรินซิราอันบิซิราอิน แน่นอนว่าพวกเจ้านี่จะต้องเดินตาม คนที่เป็นประชาชาติก่อนหน้าพวกก่อนหน้าพวกเจ้านี่จนกระทั่ง ติดศอกต่อศอก คืบต่อคืบฮัตตาลาดะคลูจุฮรฎบบินละซะลักตุมูฮูนบีบอกว่าจนกระทั่งศัตรูอิสลามถ้าหากว่าเขานำพวกเจ้าเนี่ยเข้าไปสู่ในรูแยะ พวกท่านก็จะเดินตามพวกเขา กุลนายารอซูลุลลอฮ์อัลยะฮูดะวันนศาระ พวกเขาที่ท่านหมายถึงโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์หมายถึงชาวยิวและชาวนาซารอคริสเตียนใช่หรือไม่ กอละฟะมันแล้วใครอีกล่ะ ดังนั้นแฟชั่นในวันนี้วิถีชีวิตของตะวันตกในวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเข้ามาสู่ การใช้ชีวิตหรือมันมีบทบาทมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของลูกหลานเยาวชนมุสลิมของเราในวันนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นเราจะต้องคิดหาทางร่วมกันว่าเราพอจะมีวัคซีนตัวไหนบ้าง ที่สามารถที่จะป้องกันลูกหลานของเราเนี่ยให้พ้นจากทุกความชั่วร้าย ในสังคมของเราในปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนเราคิดว่าการซินาการผิดประเวณีหรือความชั่วอะไรก็ตามแต่ในสังคมของเราในวันนี้ที่มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจน โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเปิดตาให้กว้างเราก็สามารถมองเห็นได้วันนี้เนี่ยไม่มีวิธีการใดที่เราจะปลอดภัยรอดพ้นจากบาลาบทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกเว้นเราทุกคนต้องลุกขึ้นมาร่วมกันสั่งใช้ในความดีและห้ามปรามในความชั่ว أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد หะดีรีนผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่านทั้งหมดเหล่านี้ที่ผมพยายามที่จะบอก เป็นความจริงที่อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ ที่ทำให้ผมในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ พยายามใช้ชีวิตกับเยาวชนในวันนี้ สามารถที่จะเรียนรู้ว่าวันนี้เยาวชนของเราลูกหลานของเราเขาเล่นอะไรบ้าง ผมมีลูกสองคน พวกเราก็เช่นเดียวกันมีลูก เราทุกคนไม่สามารถที่จะการันตีได้เลยว่าต่อไปนี้ห้าปีหลังจากนี้เนี่ยลูกของเราจะใช้ชีวิตอย่างไรในสังคมซึ่งแน่นอนว่าความชั่วร้ายมันจะต้องทวีคูณอย่างแน่นอน พระท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายุคหนึ่งที่มันเต็มไปด้วยความชั่วร้ายแล้วเนี่ยยุคหลังจากนั้นเนี่ยมันจะยิ่งกว่านั้นอีกฮัตตาตัลกอร็อบบะกุมจนกระทั่งเราทุกคนจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นถือเป็นอามานะห์ของทุกคนไม่ใช่เฉพาะของฝ่ายใดคนใดคนหนึ่งที่จะแก้ปัญหา หรือจะต้องมารับผิดหรือจะต้องมารู้สึกผิดกับปัญหาหรือความชั่วร้ายที่มันเกิดขึ้นในสังคม ร่วมกันดุอาร่วมกันสั่งใช้ในความดี เพื่อที่เรานั้นจะกลับไปเป็นครอบครัวและก็สังคมที่ดีงามอีกครั้งคอยรออุมมะตินอุคริญัตลินนาสเป็นประชาชาติที่ดีเป็นสังคมที่ดีตราบใดที่เรามีการสั่งใช้ในความดีให้กับสังคมและก็ห้ามปรามสังคมจากการกระทำความชั่ว อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم إنا اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام والجذام ومن سيء الأسقام ومن فيروس كورونا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وتتوب علينا وإذا أردت فتنة فتوفنا غير مفتونين. ربنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم.